ปฏิจจสมุปบาทแห่งการรบราฆ่าฟันกันซึ่งน่าอัศจรรย์ ดูก่อนอานนท์ก็ด้วยอาการดังนี้แลเป็นอันกล่าวได้ว่าเพราะอาศัยเวทนาจึงมีตัณหา เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้นจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น กล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึงการพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นพร้อมด้วยอาการอย่างนี้ เป็นอันว่าข้อความเช่นนี้เป็นข้อความที่เราได้กล่าวไว้แล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า ธรรมเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกกล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึงการพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้นย่อมเกิดขึ้นพร้อมเพราะอาศัยการหวงกั้นดังนี้ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าการหวงกั้นจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อการหวงกั้นไม่มีเพราะความดับไปแห่งการหวงกั้นโดยประการทั้งปวงแล้ว ทำเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกกล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึงการพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลายจะพึงเกิดขึ้นพร้อมได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกเหล่านี้ กล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึงการพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จนั้นคือการหวงกั้น ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้นดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีความหวงกั้น ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความตระหนี่จักไม่มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความตระหนี่ไม่มีเพราะความดับไปแห่งความตระหนี่โดยประการทั้งปวงแล้ว การหวงกั้นจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของการหวงกั้นนั่นคือความตระหนี่ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความจับอกจับใจจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความจับอกจับใจไม่มีเพราะความดับไปแห่งความจับอกจับใจโดยประการทั้งปวงแล้ว ความตระหนี่จะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความตระหนี่ นั่นคือความจับอกจับใจ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความสยบมัวเมาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความสยบมัวเมาไม่มีเพราะความดับไปแห่งความสยบมัวเมาโดยประการทั้งปวงแล้ว ความจับอกจับใจจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความจับอกจับใจ นั่นคือความสยบมัวเมา ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมา ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความกำหนัดด้วยความพอใจจักไม่มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความกำหนัดด้วยความพอใจไม่มีเพราะความดับไปแห่งความกำหนัดด้วยความพอใจโดยประการทั้งปวงแล้ว ความสยบมัวเมาจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความสยบมัวเมา นั่นคือความกำหนัดด้วยความพอใจ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจดังนี้ เช่นนี้แหละเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าความปลงใจรักจักไม่มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิด โดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อความปลงใจรักไม่มีเพราะความดับไปแห่งความปลงใจรักโดยประการทั้งปวงแล้ว ความกำหนัดด้วยความพอใจจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความกำหนัดด้วยความพอใจ นั้นคือความปลงใจรัก ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรักดังนี้ เช่นนี้แหละเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าการได้จักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อการได้ไม่มีเพราะความดับไปแห่งการได้โดยประการทั้งปวงแล้ว ความปลงใจรักจะมีขึ้นมาให้เห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของความปลงใจรัก นั้นคือการได้ ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าการแสวงหาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการแล้วไซ เมื่อการแสวงหาไม่มีเพราะความดับไปแห่งการแสวงหาโดยประการทั้งปวงแล้วการได้จะมีขึ้นไหมเห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของการได้ นั้นคือการแสวงหา ดูก่อนอานนท์ก็คำนี้ว่าเพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ความข้อนี้เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวง ดูก่อนอานนท์ถ้าหากว่าตัณหาจักไม่ได้มีแก่ใครๆในที่ไหนๆโดยทุกชนิดโดยทุกอาการกล่าวคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาแล้วไซ เมื่อตัณหาไม่มีเพราะความดับไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวงแล้ว การแสวงหาจะมีขึ้นหมายเห็นได้ไหมหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนอานนท์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้นั่นแหละคือเหตุนั่นแหละคือนิทานนั่นแหละคือสมุทัยนั่นแหละคือปัจจัยของการแสวงหา นั้นคือตัณหา หมายเหตุผู้รวบรวม ผู้ศึกษาพึงสังเกตให้เห็นว่าข้อความข้างบนนี้มีลักษณะเป็นอิทัปปัจจยตากล่าวคือเป็นปฏิจจสมุปบาทอย่างเต็มตัว ตั้งต้นที่เวทนาอันทำให้มีตัณหาการแสวงหาการได้การปลงใจรักการกำหนัดพอใจการสยบมัวเมาการจับอกจับใจการตระหนี่การหวงกั้นและเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น รวมเป็น11อย่างและเป็น12อย่างทั้งผลของมันกล่าวคือการทะเลาะวิวาท ปฏิจจสมุปบาทสายนี้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิจจสมุปบาทสายปกติ คือแทรกอยู่ตรงที่เวทนาให้เกิดตัณหานั่นเอง การที่ยกมาแสดงให้เห็นชัดในตอนนี้ก็เพื่อจะให้ผู้ศึกษาเข้าใจความหมายอันกว้างขวางของคำว่าปฏิจจสมุปบาทในทุกแง่ทุกมุมอันจะเป็นเหตุให้เข้าใจปฏิจจสมุปบาทสายปกติได้ดีขึ้น ว่าคำว่าปฏิจจสมุปบาทนี้มีขอบเขตแห่งความหมายเพียงไหน ขอให้เปรียบเทียบดูกับปฏิจจสมุปบาทในรูปอื่นอีกทุกแบบด้วยเสมอไป ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องนี้จะแสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนาได้ชี้ให้เห็นมูลเหตุแห่งการทะเลาะวิวาทการรบราฆ่าฟันกระทั่งถึงการทำสงครามมหาสงครามของโลกไว้อย่างชัดแจ้งแล้วทั้งโดยส่วนปัจเจกชนและโดยหมู่คณะหรือสังคมใหญ่ๆในโลกนี้ในแง่ของจิตวิทยาที่เป็นสัจธรรม